สวัสดีค่ะทุกคน อยู่กับเมย์นะคะ เหมือนเดิมนะวันนี้ พามาเก็บเห็ดเห็นหรือยัง เห็ดมันปูนะคะทุกคน เสียงดังหน่อยนะ อยู่ริมถนนค่ะ อ้าว มาดูกันค่ะว่าน้องจะสวยไหมอู้ดอกเบ้อเร่อเลยอ่ะ สองดอกค่ะ อุ้ย มาวัดดวงอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าได้หรือเปล่านะ เดินเข้ามาก็ได้เลยนะคะ เห็นไหม เป็นป่าริมถนนนะคะ ทุกคนไม่ได้ไปไกลนะคะ อาจจะได้ยินเสียงรถนะคะ เปิดคลิปมาก็ไม่ได้เห็นหน้าเมย์เลยเห็นเห็ดก่อนละกันนะคะ เดี๋ยวเดินดูเรื่อยๆเลยค่ะ อ่ะ ถือว่าหมานนะคะ เข้ามาถึงก็เจอเลย ทุกคนค่ะดูช่อนี้ สวยมากๆเลยค่ะ โอ้เดี๋ยวจะเอาขึ้นมานะ เสียงดังหน่อยนะอยู่ริมถนน โอ้ยดอกที่หนึ่งออกมาแล้วค่ะ โอ้ยกิ่งไม้ อ่ะดอกที่สอง ทางเดินเข้าเนี่ย นี่ ได้มาแล้วค่ะทุกคน นี่สองดอกอู้ดอกใหญ่มากๆเลยค่ะ ดูอีกดอกหนึ่ง อยากจะให้เพื่อนๆเห็นชัดๆนะคะว่า ดอกใหญ่มาก เห็ดมันปูนะคะทุกคน ทางเข้านะเนี่ย สวยมากๆเลยค่ะ เจออีกแล้วค่ะทุกคน ดอกจะฉ่ำๆหน่อยนะ แต่ก็ยังได้อยู่นะคะ เห็นอีกดอกหนึ่งแล้ว นี่ เห็นไหมคะ จะซีดๆหน่อยนะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะรอดไหม มันท้ายฤดูจริงๆแล้วทุกคนเจอให้เก็บนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ อ้าวรอดนะคะทุกคน สรุปสองดอกนี้รอดนะคะ เห็นกันหรือยังคะทุกคน สีเหลืองเลย แต่ว่าเมย์จะให้ดูนะว่า เห็นไหมคะว่าเป็นป่าริมถนนค่ะทุกคน เมย์ไม่ได้ไปไหนไกลนะ ถนนนะคะ เนี่ยคือถนนนะเนี่ยเห็นไหมคะ อ่ะเดี๋ยวคอยดูตอนรถวิ่งมานะคะ มันเป็นถนนเห็นไหมคะทุกคน เนี่ย เมย์ไม่ได้ไปไหนไกลนะคะ ทุกคนอยู่ริมถนนเนี่ยแหละ เลาะเลาะเลาะเดินนะคะ อู้ดอกสีสวยมากเลยค่ะ อู้สวยงามค่ะดอกนี้ ท้ายฤดูที่สวยงามค่ะทุกคน โอ้ยแต่ก็ยังเจอนะดู โอ้โห มาดูนะจะรอดไหม อ่ะทุกคนค่ะยังกินได้อยู่ค่ะ ยังกินได้อยู่ โอ้หมานนะคะ อ่ะนี่ดอกที่สองนะคะ ทุกคนมาดูตรงนี้จะได้กี่ดอก สาม ใบไม้กลบจนแทบจะมองไม่เห็นแล้วนะคะทุกคน สี่นะคะ ตรงนี้ได้สี่ดอก อ้าวยังกินได้อยู่นะคะ เป็นท้ายฤดูจริงๆนะเนี่ย ลองมาเดินหาดูอีกรอบนึงค่ะ เจออีกแล้วค่ะทุกคน <laughs> อ้าฮะ ทุกคนค่ะ แค่มาแบบไม่คาดหวังนะเนี่ยแต่ก็ได้นะ สองดอก สามดอก อ่ะมาดู ประมาณนี้เลยนะ ถ้ามันท้ายฤดูเนี่ย แล้วเมย์ก็เห็นอีกนะคะ ทุกคนเห็นไหมนี่ นี่เห็นไหมหญ้ากบอยู่นี่ เห็นไหมคะ มันยังกินได้อยู่นะคะ ทุกคน เพียงแต่ว่า มันท้ายฤดูมันก็เลยอาจจะมองดูยากนะคะ เดี๋ยวเมย์จะเด็ดให้ดูดอกฉ่ำๆนะ เนี่ยค่ะโห ดอกใหญ่เลยนะคะ ทุกคนไม่ใช่เล็กๆเลยนะเนี่ย อาจจะได้ยินเสียงรถนะ เพราะว่าเมย์อะ อยู่ริมถนนนะคะ ตรงนี้ก็ได้ประมาณ5ดอกค่ะทุกคนดอกใหญ่อยู่นะ เจออีกก็เก็บอีกค่ะทุกคน เห็ดมันปู เห็นใบไม้ไหมเนี่ย คือแบบ ถ้าไม่เขี่ยๆนี่ จะไม่เห็นเลยนะคะนี่ สวยมาก ดอกตะมุตะมิน่ารักนะคะทุกคน วันนี้ก็แบบว่า มาลองดูอีกสักรอบหนึ่งนะคะ ก็ได้อยู่นะคะทุกคนดอกสวยมากเลยนะ มาลุ้นสองดอกนี้ค่ะ ว่าจะรอดไหม มาดูนะว่าจะรอดไหมเอ่ย ความสามารถพิเศษนะเนี่ย ยังได้อยู่นะคะ ยังใช้ได้อยู่ทุกคน ดอกไม่เล็กนะ นี่ สองดอกค่ะทุกคน เห็นไหมนี่ เห็ดมันปูนะเนี่ย เดี๋ยวแต่งตัดขาออกนะคะ ดอกยังกินได้อยู่นะ อย่ามองข้ามนะคะ ป่าใบไม้ร่วงเยอะๆอย่างนี้เนาะ มาเดินออกกำลังกายค่ะ เจออีกแล้วค่ะทุกคน นี่ไม่ได้มาเดินจริงจังนะ มาเดินออกกำลังกายนะคะ ดอกที่หนึ่ง มาลุ้นกัน สองได้เลยเห็นไหม สามทุกคนค่ะ เดินเล่นๆนะเนี่ย สามแล้ว นี่ซุ่มอยู่นี่ดอกหนึ่งนี่ ดอกเล็กดอกน้อยเก็บให้หมด ผัดอร่อยค่ะทุกคน สรุปดอกนี้ใช้ไม่ได้นะคะ สามดอกนี้ใช้ได้นะคะทุกคน เอ้า ก็ดีกว่าไม่ได้เลยค่ะทุกคน ไปล้างทำความสะอาด ผัดกินอร่อย นี่ค่ะ สวยนะเนี่ย เห็นหรือยังเนี่ยเหลืองๆเนี่ย เห็นไหมคะ นู่นด้วยเหลืองๆเห็นไหมนะน่ะ เอาสิทุกคนว่ามันต้องใช้ความสามารถขนาดไหนในการมอง คือเวลาถ้าเป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงเนี่ย เวลามาหาเห็ดนะคะ สเต็ปเมย์นะ เมย์จะไม่เดินเร็วนะคะทุกคน เมย์จะเดินดูช้าๆนะคะ แล้วก็เดินวนไปวนมาอุ้ยสองดอกสวย เดินวนไปวนมาไม่เดินเร็วนะคะ เพราะว่า เมย์รู้ว่ามันเป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงแล้ว แล้วก็ใบไม้มันก็กบแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเดินเร็วอะ เราจะมองไม่เห็นค่ะทุกคน แต่ถ้าเดินช้าๆนี่ได้สี่ดอกอะเดินช้าๆค่อยๆมองไปไม่ต้องรีบ เพราะชีวิตไม่ได้รีบอะไรนะคะ ก็จะเห็นนะ ก็ยังหลงเหลืออยู่นะโอ้โหอันนี้ดอกใหญ่มากนี่ โอ้ยทุกคนขาดอกใหญ่มากๆเลยนี่ เห็ดมันปูนะเนี่ย โอ้ยดอกใหญ่จังเลยอะ เนี่ยโอ้ทุกคนขาสวยมากดูสองดอกนี้ เห็นไหมคะโอ้สวยจริงๆเลยสรุปตรงเนี้ย ได้6ดอกนะคะ ไม่ไกลกันเท่าไหร่ แต่ก็ไม่พ้นสายตานะคะมาดูนะ เนาะ ดอกยังสวยอยู่เลยนะคะดอกกองนะเก็บกองนะคะ นี่ สองดอก เห็นไหมคะใบไม้เนี่ยกลบอยู่เนี่ย เห็นไหมคะ ข้อเสียของคอนตาแลนก็คือเวลานางเป็นสีเหลือง มันก็แบบจะสะดุดตานิดนึงนะคะถ้ามันอยู่แบบ ที่ที่ไม่ค่อยมีใบไม้ร่วงมันก็จะสะดุดตานะคะ นี่เห็นไหม มีไหมนะมีอีกดอกนึงค่ะเห็นไหมนี่ นี่ ตรงนี้ได้4ดอกครึ่ง <laughs> มีดอกเล็กดอกหนึ่งนะคะทุกคน เดินมาเจอเห็ดผึ้งขาลายค่ะทุกคน ดอกเบ้อเร่อเลยนะดูเดี๋ยวจะให้ดู ใหญ่กว่าฝ่ามือเมย์อีกนะคะเป็นเห็ดผึ้งขาลาย ท้ายฤดูนะแล้วก็ แก่มากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเมย์จะเด็ดให้ดูเนาะน้องใหญ่มาก ให้ดูเห็นไหมคะเนี่ย เห็ดผึ้งนะคะเห็ดผึ้งขาลาย ใหญ่มาก ไม่รอดแล้วนะคะแต่ว่าเมย์จะเด็ดให้เพื่อนๆดู โอ้เห็นไหมคะ โอ้ใหญ่มากๆเลยทุกคนค่ะเห็นไหมเนี่ย ท้ายฤดูนะไม่รู้ว่ารอดมาได้ยังไงนะคะแล้วนี่คือขาอุ้ย ทุกคนขาสวยอะ ขาแข็งปักเลยนะ นี่ค่ะเป็นเห็ดผึ้งขาลายท้ายฤดู เก็บมาให้ดูค่ะทุกคนระหว่างทาง คล้ายๆกับเห็ดหนังไก่นะคะทุกคนเดี๋ยวจะเด็ดที่ดูนะ โอ๊ย มันน่าจะเป็นเห็ดหนังไก่นะคะ แต่ว่า หัวมันอะไม่ไหม้อะทุกคนเห็นไหมคะ แล้วก็ ขึ้นแบบหลายดอกมากเลยนะดูโอ้เห็ดหนังไก่จริงๆด้วยค่ะ แต่ว่า หัวมันฉ่ำๆอะค่ะ อ่ะให้ดูใกล้ๆ เห็นไหมเนี่ยมันจะเป็นเข็มๆเนี้ยค่ะทุกคน แต่เนี่ยน่าจะเป็นแบบแก่แล้วอะค่ะ ทุกคนค่ะเนี่ยน่าจะแก่แล้วนะ หัวออกจะแบบเทาๆเลยนะคะ คือเก็บมาให้ดูนะ ถ้าแก่อย่างนี้คือเมย์ไม่เอานะคะ อีกดอกนึงแล้วค่ะทุกคนดู สีสันสวยงามเนาะ จะซีดๆหน่อยนะคะ ดอกนี้นะ เพราะว่าท้ายฤดูนะคะ เหมือนฉ่ำน้ำค่ะทุกคน แต่ว่ากินได้นะคะ ไปทำความสะอาด อะไรแล้วตัดขาแล้วก็อร่อยนะคะ กินได้นะ สวยมากเลยค่ะดอกนี้ ทุกคนดู ยังซุ่มเหลืออยู่นะ ดอกที่หนึ่ง นี่ค่ะ ดอกที่สอง อุ้ยดอกสวยๆทั้งนั้นเลยนี่ ดอกที่สามนี่ค่ะทุกคน ดอกที่สี่กำลังตามมาค่ะทุกคนค่ะ สี่ มีตะมุตะมิห้าดอกแล้วนะคะทุกคนนี่ ห้าดอกแล้วไม่เห็นอีกค่ะ นี่อีกดอกหนึ่งเห็นไหม ยังไม่อยากจะเชื่อนะคะ แต่ก็ต้องเชื่อ ทุกคนสรุปตรงนี้ได้ดอกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วสวยด้วยอ่ะ โอ้โชคดีจังเลยอ่ะ หลบอยู่ในหญ้าดอกนึงค่ะทุกคนเห็นไหม สีเหลืองอร่ามเลยนะคะเนี่ย อยู่ในหญ้านะคะ ก็ ค่อยๆเอาน้องออกมานะ โอ้ยังจะหลบอีกเนาะดู สวยมากเลยค่ะทุกคน ท้ายฤดูจริงๆนะคะ เนี่ยเมย์มาเดินอีกรอบหนึ่งนะคะ โอ้สวยสะใจอะเมย์ชอบอะสวยๆแบบเนี้ย เห็นกันหรือยังคะ มีเห็นแล้วนะ ซุ่มอยู่ค่ะทุกคน เอาขึ้นมา นี่ แล้วก็ เจอน่าจะอีกสองดอกนะคะทุกคนนี่ เห็นไหมเห็นกันหรือยังโอ้ยใบไม้กลบ เห็นไหมคะเนี่ย เดินดูเรื่อยๆก็เจอเรื่อยๆนะคะทุกคน ไม่ได้รีบเดินนะคะ เดินเลาะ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 อยู่ริมถนนเนี่ยแหละค่ะ ป่าริมถนนค่ะทุกคน ไม่ได้ไปไหนไกลนะคะทุกคนค่ะ นี่ ตรงนี้นะ สามดอกนะคะ ไปล้างไปทำความสะอาดก็น่ากินนะคะทุกคน ยังจะหลงเหลืออยู่นะ ดอกหนึ่ง เห็ดผึ้งขาลายค่ะทุกคน คือไม่รอดแล้วค่ะ แต่เก็บมาให้ดูนะคะทุกคน อุ้ยขาแน่นปักเลยนี่ อุ้ยขาสวยทุกคน หมวกอะไม่ได้แล้วนะคะ นี่คือเก็บมาให้ดูนะ เห็ดผึ้งขาลายหมวกดอกส้มๆนะ ดอกนี้นะ ท้ายฤดูแล้วนี่รอดมาได้ยังไงเนี่ย เจออีกก็เก็บอีกค่ะทุกคน มาดูตรงนี้กี่ดอก ดอกที่หนึ่งออกมาแล้ว โอ้โห ดอกนี้คือลึกมากๆเลยนะคะ เห็นไหม จะเอาออกยังไง คือลึกมากเลยทุกคน คิดว่าไม่น่าจะรอดแล้วจริงๆด้วยค่ะ ไม่รอดแล้วนะคะ แต่มีเห็นอีกดอกหนึ่ง เห็นกันยังนะ จะเอาออกมายังไง คือแบบหญ้าทับกบเลยนะคะทุกคนค่ะ ความพยายาม โอ้โห แล้วดอกใหญ่มากๆเลยนะทุกคน โอ้โห น้องเละแล้วนะคะ สรุป ได้ดอกเดียวค่ะทุกคน ดอกเดียวก็เอาค่ะ สวยงาม ได้มาแล้วค่ะทุกคน ผลงานวันนี้ 1 ชั่วโมง ดูดอก เห็นไหมคะ ให้ดูใกล้ๆ สวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ได้แต่ดอกใหญ่ดอกเล็กนะคะ สลับกันนะคะ คือเมย์จะพูดว่ายังไงอะ มันท้ายฤดูนะคะ แล้ววันนี้คือมันมีแดดออกค่ะทุกคน แต่มันหนาวอยู่นะคะ เมย์ก็เลยลองอีกครั้งหนึ่งนะคะ สรุปก็คือได้อะทุกคนดูสิ สวยนะคะเนาะ ดอกสวยๆทั้งนั้นเลยเห็นไหมคะเนี่ย สวยมากๆเลยค่ะทุกคน คือเวลาเดินก็คือเดินหาช้าๆนะคะ ไม่ได้เดินเร็วนะ แต่สองดอกเนี่ยคือแบบสวยตุ้มสวยตาแตกนะคะ ทุกคนดูความสวยของน้อง เดี๋ยวเอาไปทำความสะอาดนะคะ ดอกจะบานมากเลยนะ นี่คือแบบใหญ่เต็มที่เลยนะคะ เสียงดังหน่อยนะ อยู่ริมถนนกำลังจะออกแล้วค่ะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่รับชมจนจบนะคะ เป็นคลิป 10 กว่านาทีเองเนาะ มาเดินหาเห็ดมันปูนะคะทุกคน ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดแชร์กดไลค์ด้วยนะคะ ถ้าชอบนะคะทุกคน วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน